สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการสร้าง QR Code นะคะ แบบง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ QR Code นะคะเราสามารถ สร้างจากลิงก์ที่มันอยู่ออนไลน์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าสร้างจากไฟล์ PDF ของเราก็ได้ แต่ถ้าเป็นไฟล์ PDF นะคะ เราต้องเอาไฟล์นั้นไปห้อยไว้บนอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ จะมีเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับฝากไฟล์นะคะ หลายเว็บไซต์เลย หรือว่าเราจะเอาไปไว้ในเว็บหน่วยงาน หรือว่าเว็บส่วนตัวของเราตรงไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ จากนั้นเราก็จะ สมมุติว่าเราจะ เอาหน้านี้นะคะ มาทำเป็น QR code นะคะ เพื่อที่จะ ให้เพื่อนสแกนเข้ามาแล้วมาเจอหน้านี้แบบง่ายๆนะคะ โดยไม่ต้องพิมพ์ URL ตรงนี้ให้มันยากนะคะ วิธีการคลิกขวาที่ URL ด้านบนแล้วเลือก Copy ค่ะ จากนั้นเราก็ไปเปิด เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ หน้า Google มาเลย จากนั้นเราพิมพ์คำว่าสร้าง QR code นะคะ นี่ขึ้นมาให้แล้ว ก็จะมีเว็บไซต์นะคะ ให้บริการสร้างนะคะ หลายเว็บไซต์เลย อันในที่นี้เราก็เลือกอันแรกเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปคลิกที่ลิงก์ URL จากนั้นเราก็วางลิงก์นะคะ คลิกขวา แล้วก็ paste นะคะ หรือกด Ctrl V ก็ได้ ลิงก์ที่เรา copy เมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราไปที่คำว่า ปรับแต่งและดาวน์โหลด QR ก็จะมีรูปแบบให้เราปรับแต่งเยอะแยะเลย นี่นะคะ เราจะเอาแบบไหนก็ได้นะ หรือจะเอารูปนี้ก็ได้ สมมติว่าเราขายน้ำปั่นเราก็จะ ลิงก์ไปหาเว็บไซต์ของเรานะคะ โอ้ ตอนนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จิ้มที่คำว่าดาวน์โหลดรหัส QR นี่นะคะ แล้ว หน้าเว็บไซต์นี้ก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราแล้ว สังเกตด้านล่างนะคะ ส่วนรหัสนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจค่ะ นี่ เราแค่ดูตรงนี้ก็พอ นี่ค่ะ จากนั้นเราจะดูได้อย่างไรนะคะ ว่า QR เรามันอยู่ตรงไหน จิ้มอันนี้ออกไปก่อน เราคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Show in Folder เราก็จะเห็นนี่รหัส QR ของเรานะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมมองให้ดูชัดๆนะคะ มันก็จะมาอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานี้แหละค่ะ มันจะไปอยู่ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ เราจะดูได้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ user อันนี้ก็เป็นนี่ของเรานะคะ อันนี้ก็แต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนมากไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะคะ ระบบมันก็จะสั่งมาอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งถ้าหาไม่เจอก็ มันเข้าไปที่ไดรฟ์ C นะคะ มันก็จะเห็นเองนะคะ จากนั้นก็คืออันนี้แก้วที่เราสร้างมาเมื่อกี้แก้ว QR นี้นะคะ เราก็จะแทรกเข้าไปที่โปรแกรม Word เลย หรือเราจะ ใช้ เดี๋ยวเปิดโปรแกรม Word มาก่อน หรือเราจะส่งเป็นไฟล์นี้นะคะ ส่งไลน์หรือว่าส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ นี่หรือเราจะ print screen ก็ได้ไม่ต้องกดดาวน์โหลด พอมันสร้าง QR ให้เราแล้วนะคะ เรากดปุ่ม print screen นะคะ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูปุ่ม print screen อยู่ตรงไหน นี่เลย ปุ่ม print screen อยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้คือการกด print screen ก็คือการ capture หน้าจอที่ออกมาเป็นลักษณะรูปภาพนะคะ นี่นะคะ หลายท่านไม่เคยใช้ ก็จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายหน้าจอโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ส่งไลน์ก็คือเราไม่ต้องถ่ายเรากดปุ่มนี้ print screen เราจะสามารถอัดภาพหน้าจอตรงนั้นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาที่ไฟล์ QR code ของเรานะคะ เรากดปุ่ม print screen ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ ที่มันสามารถครอบ print screen แล้วครอบตัดได้ด้วยนะคะ บางเครื่องอาจจะทำไม่ได้เราก็ต้องไปตัดอีกรอบนะคะ จากนั้นเราก็กด Ctrl V แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ไฟล์ QR มาประกอบเอกสารงานของเราเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็สร้างข้อความนะคะ แบบสำรวจนี้แค่นี้เรียบร้อยเราได้ QR มาแล้วนะคะ เมื่อสแกนก็จะตามไปพาเราไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ